ครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเก็บดอกแคครับ นี่ก็ หลังจากเขาตั้งต้นได้แล้วนะเพื่อนเนาะ มีลูกมีอะไรแล้วก็ออกดอกไปเรื่อยๆเลยครับ เด็กเนี้ยอ่อนๆไปเรื่อยๆเลย เขาก็จะโตไปเรื่อยแล้วก็เลือกทานได้นะครับ เราก็เลือกดอกตุ้มๆนี่แหละครับอร่อยดี เพื่อนท่านไหนชอบกินดอกตูมดอกบานนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะ นี่ครับแคขาวแคแดง เก็บไปเรื่อยๆครับ อันแก่ก็ไม่เอา นี่ขนาดเราตัดยอดไม่เอาขึ้นสูงแล้วนะครับผม ก็ยังสูงอยู่นะ โอ้ มีแมลงปีกแข็งเต็มไปหมดเลยครับ พวกนี้แหละครับที่ กิน ใบไม้ของเรานะ มิวเวเลียก็เอาไม่อยู่ด้วยครับ <coughs> อ่ะนี่นะครับพอได้หนึ่งมื้อแล้วครับ เพื่อนๆเอาดอกแคไปทำอาหารอะไรนะครับสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเราได้นะครับวันนี้ได้ดอกแคสำหรับทำอาหารหนึ่งมื้อแล้วนะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ